ครับ
เอาอะไรลูก
คือนม
นมอะไรล่ะ
ขนมขนมขนมเนี่ย
นมหยัง
ขนมจิ
นมหยังล่ะบอกมาเตี่ยนมหยัง
ขนม
นมอะไรอ่ะ
ขนมเนี่ย
นมหยัง
ชื่อมาก
ซื้อมานมหยัง เอาหลายบ่อย่าแกะติล่ะอย่าแกะอย่าแกะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่มันมาทันเซาอยู่นี่บางทีมันหลอยแกะขี้บาดอย่าเด้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดฉีดยาเด้หมอฉีดยาให้เด้มันบ่ทันเซาอยู่อย่าเฮ็ดมัน มือนี่เอานมหยังเว้ามา
ขนมนี่คือนม
นั่นล่ะนมหยังล่ะ
ขนม
อ้าวแม่ไม่สิรู้ลูกสิเอานมหยัง
ขนม
มีชื่อขนมไหมชื่ออะไร
ชื่อคุณดิ
อย่าแกะ
เดียเนี่ย
เออเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เอานมอะไรมาคุยกันก่อนนมอะไร
ขนมชื่อนม
นมอะไรอ่ะ
ขนม
เอาเยอะไหม
อืม
เยอะแค่ไหนลูก
ทำพี่
ทำพี่เลยบ่ใช้เงินลูกอยู่ไสใช้เงินลูกอยู่ไส
เขียน
เอา
เป่า
เงินคือสิมียามใดสินอนอย่าแกะก็ยังว่าอย่าแกะเบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งฮ้วยเว้ายากแท้